นี้นะครับก็เป็นไลฟ์สดนะครับที่อยากจะมานะครับแชร์ประสบการณ์นะครับจากผู้ใช้สินค้านะครับก็คือผลิตภัณฑ์ของ sapp888 นะครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์นะครับพร้อมกับเห็นผลเร็วนะครับที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับวันนี้นะครับผมนั่งอยู่กับป้าเป้านะครับซึ่งป้าเป้านะครับป่วยนะครับเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับมาประมาณ3 ปี
6 ปี
6 ปี 6 ปีเลยเหรอครับป้า
6 ปี
โอ้โหป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมาถึง6 ปีนะครับแล้วก็ทานยาแก้ปวดนะครับ ไปเป็นพันกว่าเม็ดนะครับแต่อาการนะครับก็ไม่ดีขึ้นนะครับ แต่หลังจากได้มาทานน้ำมันงาดำของเรานะครับไปเพียงแค่2 วันครึ่งนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับแค่2 วันครึ่ง ประมาณ20 เม็ดครับทำให้อาการปวดข้อเข่าเสื่อมนะครับถึงขนาดเดินก็ปวดนั่งก็ปวดนอนก็ปวดนะครับลุกก็แทบไม่ไหว หายสนิทแล้วดีขึ้นอย่างเห็นผลได้ชัดเจนนะครับวันนี้ผมเอานะครับ ป้าเป้ามายืนยันนะครับให้กับผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่นี้ด้วยตัวของป้าเป้าเองว่าของเรานะครับไม่ใช่โฆษณาเกินจริงแต่เป็นโฆษณาจริงเกินกับผลลัพธ์น้ำมันงาดำสกัดเย็นของsapp888ครับ ป้าเป้าสวัสดีครับ
ค่ะ
ป้าเป้าแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ดิฉันนาวาอากาศเอกหญิงสวรักษ์สำราญสุขนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญของกองทัพอากาศ ก็ประทับใจน้ำมันงาดำสาเหตุที่ประทับใจก็คือหลังจากเกษียณ
ครับ
ก็มาซื้อที่
ครับผม
แล้วก็ปลูกผักหวานป่าทำฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงกระต่ายเยอะแยะไปหมด
ตอนนั้นป้าเป้าเป็นข้าราชการอยู่
ไม่เป็นไรเลย เกษียณแล้ว
พอเกษียณมาเลยซื้อที่ประมาณ
ใช่ 7 ไร่
7 ไร่โอ้ใหญ่มากเลยนะครับ7 ไร่เนี่ย
เดินทั้งวัน
เดินแล้วก็ทำอาชีพอะไรต่อนะครับ
ก็เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
เลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงกระต่าย
มีวัว54 ตัวกระต่าย300
วั
ตัว
ว54กับกระต่าย
ใช่
300นะครับก็ฟังไว้นะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็หวยออกแล้วนะครับ
<laughs>
วัว54แล้วก็
แต่ถ้าหวยออกนี่ดังเลยนะ
วัว54แล้วก็กระต่าย300ในพื้นที่7 ไร่ ในแต่ละวันต้องทำอะไรกับพวกวัวกับกระต่ายบ้างครับป้าเป้า
อ่า อยู่โรงเรียนในเรืออากาศเนี่ยแข็งแรงมากเพราะเวลาเด็กออกกำลังกายแล้วออกด้วยไม่ป่วยไม่เคยเป็นอะไรสักอย่างเลย
ครับ โอ้ ตอนที่รับราชการอยู่ครับ
ใช่ไม่เป็นไรเลย
ครับ
พอออกมาก็เลี้ยงวัวก็เทอาหารให้วัว
ครับ
อาหารวัวแต่ละกระสอบเนี่ยหนัก25 โล
ครับ
เช้า9 กระสอบ
ครับ
เย็น9 กระสอบ
ทำคนเดียว
คนเดียวไม่มีลูกจ้างแข็งแรงไง
เทอาหารให้วัว9 กระสอบทุกวันเลยเหรอครับ
ถูกต้อง
แต่ตอนก่อนที่รับราชการเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมตอนก่อนรับราชการเนี่ยร่างกายแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
ไม่มีอาการป่วยอะไรเลยเข่าเข่าไม่เป็นอะไรเลยแต่หลังจากมาเลี้ยงวัวเลี้ยงกระต่ายต้องเท
ไม่มี ไม่เป็น กับรถเท
ต้องเทอาหารวัวให้วันละ9กระสอบด้วยตัวคนเดียว
มื้อละ9กระสอบเช้าเย็น
แล้ว กี่มื้อครับ
2 มื้อ18กระสอบ
18กระสอบเช้าเย็น
กระสอบละ25 โล
โอ้โห
น้ำหนัก
เป็นไง
ไม่มีลูกจ้าง
แล้วหลังจากเทไปกี่ปีกี่วันครับพ่อ
ตั้งแต่ปี57
ปี57
58
58
เริ่มปวด เพราะมันเททุกวันไง
อ๋อปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วพอปีที่2เริ่มปวดแล้ว
เริ่มปวด
ครับผม
ก็ปวดนิดๆหน่อยๆก็กินยาแก้ตอนแรกกินพาราก่อน
ครับ
กินพาราก็แก้ปวด มาเรื่อยๆพอก็กินพอตอนหลังมันเยอะขึ้นเนาะ
อืม อืม ครับ
ตัดหญ้าเอง7 ไร่เดินตัดหญ้าเอง
ครับหลังจากไอ้
ทำเองหมด
ไม่ว่าจะเป็นเทอาหารให้วัวไม่ว่าจะเป็นขับรถ
ใช่
แล้วก็มาตัดหญ้าเองอีก
ใช่
โอ้โห
ทำเองหมด
ครับ
พอมามันก็เริ่มปวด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 จน มันไม่ไหวเนาะ
จนไม่ไหว
จนไม่ไหวก็ไปหาหมอ
ครับ
ไอ้โรคเนี่ยข้อเข่าเสื่อมโดยเฉพาะนี่แหละ
ครับผม
หมอก็ให้ยามากินอยู่ครั้งแรกมันบวมที่ไปหาหมอเพราะมันบวมแล้ว
เข่ามันบวมเลย
เดินไม่ได้ขยับไม่ได้ไปหาหมอปุ๊บเขาก็ฉีดยามาก่อน
ครับผม ครับ ครับ
ฉีดยาแก้บวมแก้อะไรมาเรียบร้อยก็กลับมากินยา
อ่า
พอยาหมดมันปวดใหม่
อ่า พอฤทธิ์ยามันหมด
ใช่
ไอ้เข่าที่มันเริ่มหายไปเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาปวดอีก
ใช่ก็ไปอีกครั้งที่สองไปถึงเขาก็บอกว่าน้ำเลี้ยงหัวเข่าน้ำไขข้อหัวเข่ามันเสื่อม
ครับผม อ่า น้ำในไขข้อในเข่าไม่มีแล้ว
ไม่มีดูดออก
ครับผม ต้องดูดออก
ดูดของเก่าทิ้งแล้วก็ฉีดน้ำไขข้อใช่เลี้ยงเข้าไปก็อยู่มาได้อีกพักหนึ่งก็จำไม่ได้แล้ว
ฉีดของใหม่เข้าไป ตอนที่ฉีดไปอะป้าเป้าทรมานไหม
โอ้โหเจ็บมากแทบ จะดิ้นตกเตียงไปเลยเพราะคนฉีดเข้าตรงเนี้ย
ตอนที่เขาฉีดเข้าในเข่าเนี่ยนะ
เขาฉีดปุ๊บใช่ไหมเอาเข็มคาไว้แล้วดูดน้ำออก
อ่า ครับ
แล้วก็เอาน้ำไขข้อเทียมน่ะฉีดเข้าไป
มาใส่ฉีดเข้าไปใหม่
ใช่
ปวดจนแบบ
ปวดมากเจ็บแบบ แต่ว่าฉีดไปปุ๊บมันก็หายไง
คือตอนฉีดเนี่ยทรมานมากสุดๆ
มากกลัวมากอะแก่แล้วก็กลัวเข็ม
แต่พอฉีดมาเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มดีขึ้น
ดีเลย
ดีหายเลย
ดีเลย
หายได้ประมาณกี่วันครับป้าเป้า
อ๋อก็ประมาณสักเกือบ2 เดือนนะ
2 เดือนหลังจากฉีดนะดีขึ้นเสร็จครับหลังจากนั้น
ค่ะ เราก็มาเทข้าวโพดใหม่
เราก็ทำงานใหม่ของเราเหมือนเดิม
เราก็ทำของเราเหมือนเดิม
ครับผม
ปวดใหม่อีก
ครับ
ไปครั้งที่สาม
ครับ
หมอบอกว่า ต้องผ่าแล้ว
เมื่อกี้ไปครั้งที่2นะ
ครั้งที่สองครั้งที่สาม
ที่ฉีดข้อเข่ามา
ใช่
แล้วพอ2 เดือนผ่านไปข้อเข่ามันยามันอาจจะหมดฤทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
เราก็เริ่มรู้สึกปวดก็เลยไปหาหมอครั้งที่3 พอครั้งที่3หมอให้ผ่าแล้วผ่าไหมครับ
ใช่ ใช่ ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
ผ่าแล้วใครจะเอาข้าวให้วัวเอาอาหารให้กระต่าย
อ๋อว่ามันต้องพักฟื้นนานไง
ใช่ไงมันทำอะไรไม่ได้ไง
เราก็เลยไม่ผ่า
ไม่ผ่าแล้วก็
แล้วช่วงนั้นกินยาอะไรอยู่ไหมครับ
มียาบอกชื่อได้ไหม
บอกได้ครับ
ไดโคฟีแนก
ยาไดโคฟีแนก
ใช่
กินไปประมาณกี่เม็ด
โอ้เป็น
วันนี้นะครับก็เป็นไลฟ์สดนะครับที่อยากจะมานะครับแชร์ประสบการณ์นะครับจากผู้ใช้สินค้านะครับก็คือผลิตภัณฑ์ของ sapp888 นะครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์นะครับพร้อมกับเห็นผลเร็วนะครับที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับวันนี้นะครับผมนั่งอยู่กับป้าเป้านะครับซึ่งป้าเป้านะครับป่วยนะครับเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับมาประมาณ3 ปี
6 ปี
6 ปี 6 ปีเลยเหรอครับป้า
6 ปี
โอ้โหป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมาถึง6 ปีนะครับแล้วก็ทานยาแก้ปวดนะครับ ไปเป็นพันกว่าเม็ดนะครับแต่อาการนะครับก็ไม่ดีขึ้นนะครับ แต่หลังจากได้มาทานน้ำมันงาดำของเรานะครับไปเพียงแค่2 วันครึ่งนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับแค่2 วันครึ่ง ประมาณ20 เม็ดครับทำให้อาการปวดข้อเข่าเสื่อมนะครับถึงขนาดเดินก็ปวดนั่งก็ปวดนอนก็ปวดนะครับลุกก็แทบไม่ไหว หายสนิทแล้วดีขึ้นอย่างเห็นผลได้ชัดเจนนะครับวันนี้ผมเอานะครับ ป้าเป้ามายืนยันนะครับให้กับผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่นี้ด้วยตัวของป้าเป้าเองว่าของเรานะครับไม่ใช่โฆษณาเกินจริงแต่เป็นโฆษณาจริงเกินกับผลลัพธ์น้ำมันงาดำสกัดเย็นของsapp888ครับ ป้าเป้าสวัสดีครับป้าเป้าแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ดิฉันนาวาอากาศเอกหญิงสวรักษ์สำราญสุขนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญของกองทัพอากาศ ก็ประทับใจน้ำมันงาดำสาเหตุที่ประทับใจก็คือหลังจากเกษียณ
ครับ
ก็มาซื้อที่
ครับผม
แล้วก็ปลูกผักหวานป่าทำฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงกระต่ายเยอะแยะไปหมด
ตอนนั้นป้าเป้าเป็นข้าราชการอยู่
ไม่เป็นไรเลย เกษียณแล้ว
พอเกษียณมาเลยซื้อที่ประมาณ
ใช่ 7 ไร่
7 ไร่โอ้ใหญ่มากเลยนะครับ7 ไร่เนี่ย
เดินทั้งวัน
เดินแล้วก็ทำอาชีพอะไรต่อนะครับ
ก็เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
เลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงกระต่าย
มีวัว54 ตัวกระต่าย300
วั
ตัว
ว54กับกระต่าย
ใช่
300นะครับก็ฟังไว้นะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็หวยออกแล้วนะครับ
<laughs>
วัว54แล้วก็
แต่ถ้าหวยออกนี่ดังเลยนะ
วัว54แล้วก็กระต่าย300ในพื้นที่7 ไร่ ในแต่ละวันต้องทำอะไรกับพวกวัวกับกระต่ายบ้างครับป้าเป้า
อยู่โรงเรียนในเรืออากาศเนี่ยแข็งแรงมากเพราะเวลาเด็กออกกำลังกายแล้วออกด้วยไม่ป่วยไม่เคยเป็นอะไรสักอย่างเลย
ครับ โอ้ ตอนที่รับราชการอยู่
ใช่ไม่เป็นไรเลย
ครับ ครับ
พอออกมาก็เลี้ยงวัวก็เทอาหารให้วัว
ครับ
อาหารวัวแต่ละกระสอบเนี่ยหนัก25 โล
ครับ
เช้า9 กระสอบ
ครับ
เย็น9 กระสอบ
ทำคนเดียว
คนเดียวไม่มีลูกจ้างแข็งแรงไง
เทอาหารให้วัว9 กระสอบทุกวันเลยเหรอครับ
ถูกต้อง
แต่ตอนก่อนที่รับราชการเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมตอนก่อนรับราชการเนี่ยร่างกายแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
ไม่มีอาการป่วยอะไรเลยเข่าเข่าไม่เป็นอะไรเลยแต่หลังจากมาเลี้ยงวัวเลี้ยงกระต่ายต้องเท
ไม่มี ไม่เป็น ขับรถเท
ต้องเทอาหารวัวให้วันละ9กระสอบด้วยตัวคนเดียว
มื้อละ9กระสอบเช้าเย็น
แล้ว กี่มื้อครับ
2มื้อ18กระสอบ
18กระสอบเช้าเย็น
กระสอบละ25โล
โอ้โห
น้ำหนัก
เป็นไง
ไม่มีลูกจ้าง
แล้วหลังจากเทไปกี่ปีกี่วันครับป้า
ตั้งแต่ปี57
ปี57
58
58
เริ่มปวด เพราะมันเททุกวันไง
อ๋อปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วพอปีที่2เริ่มปวดแล้ว
เริ่มปวด
ครับผม
ก็ปวดนิดๆหน่อยๆก็กินยาแก้ตอนแรกกินพาราก่อน
ครับ
กินพาราก็แก้ปวด มาเรื่อยๆพอก็กินพอตอนหลังมันเยอะขึ้นเนาะ
อืม อืม ครับ
ตัดหญ้าเอง7 ไร่ยังตัดหญ้าเอง
ครับหลังจาก
ทำเองหมด
ไม่ว่าจะเป็นเทอาหารให้วัวไม่ว่าจะเป็นขับรถ
ใช่
แล้วก็มาตัดหญ้าอีก
ใช่ ทำเองหมด
ครับ
พอมามันก็เริ่มปวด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 จน มันไม่ไหวเนาะ
จนไม่ไหว
จนไม่ไหวก็ไปหาหมอ
ครับ
ไอ้โรคเนี่ยข้อเข่าเสื่อมโดยเฉพาะนี่แหละ
ครับผม
หมอก็ให้ยามากินอยู่ครั้งแรกมันบวมที่ไปหาหมอเพราะมันบวมแล้ว
เข่ามันบวมเลย
บวมแล้วเดินไม่ได้ขยับไม่ได้ไปหาหมอปุ๊บเขาก็ฉีดยามาก่อน
ครับผม ครับ ครับ
ฉีดยาแก้บวมแก้อะไรมาเรียบร้อยก็กลับมากินยา
อ่า
พอยาหมดมันปวดใหม่
อ่า พอฤทธิ์ยามันหมด
ใช่
ไอ้เข่าที่มันเริ่มหายไปเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาปวดอีก
ใช่ก็ไปอีกครั้งที่สองไปถึงเขาก็บอกว่าน้ำในหัวเข่าน้ำไขข้อหัวเข่าอ่ะมันเสื่อม
ครับผม อ่า น้ำในไขข้อในเข่าไม่มีแล้ว
ไม่มีดูดออก
ครับผม ต้องดูดออก
ดูดของเก่าทิ้งแล้วก็ฉีดน้ำไขข้อใช่เทียมเข้าไปก็อยู่มาได้อีกพักหนึ่งแต่กลับไม่ได้แล้ว
ฉีดของใหม่เข้าไป ตอนที่ฉีดไปอะป้าเป้าทรมานไหม
โอ้โหเจ็บมากแทบจะดิ้นตกเตียงไปเลยเพราะเขาฉีดเข้าตรงเนี้ย
ตอนที่เขาฉีดเข้าในเข่าเนี่ยนะ
เขาฉีดปุ๊บใช่ไหมเอาเข็มคาไว้แล้วดูดน้ำออก
อ่า ครับ
แล้วก็เอาน้ำไขข้อเทียมน่ะฉีดเข้าไป
มาใส่ฉีดเข้าไปใหม่
ใช่
ปวดจนแบบ
ปวดมากเจ็บแบบ แต่ว่าฉีดไปปุ๊บมันก็หายไง
คือตอนฉีดเนี่ยทรมานมากสุดๆ
มากกลัวมากอ่ะแก่แล้วก็กลัวเข็ม
แต่พอฉีดมาเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มดีขึ้น
ดีเลย
ดีหายเลย
ดีเลย
หายได้ประมาณกี่วันครับป้าเป้า
อ๋อก็ประมาณสักเกือบ2 เดือนนะ
2 เดือนหลังจากฉีดนะ
ค่ะ
ดีขึ้นเสร็จครับหลังจากนั้น
เราก็มาเทข้าวโพดใหม่
เราก็ทำงานใหม่ของเราเหมือนเดิม
เราก็ทำของเราเหมือนเดิม
ครับผม
ปวดใหม่อีก
ครับ
ไปครั้งที่สาม
ครับ
หมอบอกว่า ต้องผ่าแล้ว
เมื่อกี้ไปครั้งที่สองนะ
ครั้งที่สองครั้งที่สาม
ที่ฉีดข้อเข่ามา
ใช่
แล้วพอ2 เดือนผ่านไปข้อเข่ามันยามันอาจจะหมดฤทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
เราก็เริ่มรู้สึกปวดก็เลยไปหาหมอครั้งที่สามพอครั้งที่สามหมอให้ผ่าแล้วผ่าไหมครับ
ใช่ ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
ผ่าแล้วใครจะเอาข้าวให้วัวเอาอาหารให้กระต่าย
เพราะว่ามันต้องพักฟื้นนานไง
ห่วง
ใช่ไงมันทำอะไรไม่ได้ไง
เราก็เลยไม่ผ่า
ไม่ผ่าแล้วก็
แล้วช่วงนั้นกินยาอะไรอยู่ไหมครับป้า
มียาบอกชื่อได้ไหม
บอกได้ครับ
ไดโคฟีแนก
ยาไดโคฟีแนก
ใช่
กินไปประมาณกี่เม็ด
โอ้เป็นพันเม็ด
กี่เม็ดนะ
อืม
กินเข้าไปเป็น
ครับ
กินเป็นพัน
ก็ไม่รู้ว่าซื้อมาทีละ100 200 เม็ดอ่ะ
แล้วกินรวมๆไป
ใส่ขวดไว้ อ่า
เป็นหลักพัน
โอ้โหหลายร้อยมากมันถูกนะ
อ่า
ร้อยละ80 บาทก็ซื้อมาที200 300ใส่กระปุกไว้
แล้วซื้อมากี่ครั้งได้ครับประมาณนั้นนะ
ผมจำไม่ได้หลายปีมาก
มันเยอะมากเลยใช่ไหม
มันเยอะก็กินเป็นพันเม็ดอ่ะ
โอ้โห
หมดซื้อหมดซื้อไง
แล้วตอนที่กินยานั้นมันแค่แก้ปวด
ไม่ไอยาตัวเนี้ยมันเป็นยารักษามันไม่ใช่ยาป้องกันพอกินปุ๊บมันหายเลยไง
ยารักษาเลยนะ อ่า อ๋อพอกินปุ๊บไออาการข้อเข่ามันหาย
ปุ๊บมันปวดอยู่เนี่ย มันปวดหายเลย
หายไปกี่วันครับ
ก็หายเป็นมือไหม
สมมุติว่ากินเช้าสมมุติว่ากินเช้า
เออ เออ
แล้วจะปวดใหม่อีกทีตอนไหน
ก็เย็นๆก็ต้องกินอีกเม็ดยังไง
อ๋อเย็นๆต้องกินอีก
คือสรุปแล้วอ่ะคือเช้าเย็นอะ
คือต้องกินยาตัวแก้ปวดเนี่ยที่ว่าป้าบอกว่ามันกินแล้วมันหายเลยเนี่ยที่มันรักษาเนี่ย
มันถึงจะหาย ใช่ ใช่ ใช่
ต้องกินเช้าเย็นเช้าเย็นเพราะว่ากินเช้าเย็นมันก็เริ่มปวดกินเย็นเช้ามันก็เริ่มปวดกินอยู่แบบนี้วนเวียนอยู่แบบนี้เป็นพันเม็ด
ใช่ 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 ก็6 ปีอะ
กินมา 6 ปี
เอาตี สัก4 ปีอะ
4 ปี
ถูก
กินยานี้มาตลอด
ใช่
แต่ไม่ยอมไปผ่าหัวเข่าตามที่หมอบอก
ไม่ผ่า เพราะเราห่วง
เพราะเราห่วงว่าถ้าผ่าหัวเข่าต้องพักฟื้นนาน
นานทำอะไรไม่ได้
ไม่มีใครให้อาหาร
ใช่
ที่สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้
ใช่
แล้วมาเริ่มต้นรู้จักน้ำมันงาดำตอนไหนครับป้าเป้า
คือจริงๆแล้วเราก็รู้อยู่มั่งว่างาดำมันดีก็กินของยี่ห้ออื่นมา
ครับครับ
กระปุกละ30 เม็ดก็
อ่า
700
คือก่อนที่จะมาเจอน้ำมันของ sapp888 เนี่ยกินยี่ห้ออื่นมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เขาบอกว่ากินแล้วมันจะหายไงไอ้พวกข้ออักเสบเนี่ย
แล้วหายไหม
ไม่หายเลย
ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับป้าเป้า ก่อนที่จะมาเจอน้ำมันงาดำของ sapp888
ก็กินมาเยอะ
ได้กินน้ำมันงาดำยี่ห้ออื่นมาเยอะ
เยอะ
หายหรือไม่หายครับพูดให้ฟังหน่อยครับ
ไม่หาย ไม่หายก็รออยู่ไม่ก็รออยู่ว่า
ไม่หาย อ่ะ
กระปุกที่เท่าไหร่มันถึงจะหาย
ก็กินมาตลอดก็ไม่หายสักที
ก็กินอยู่นั่นแหละ ก็ไม่หาย
แล้วยังไงต่อครับป้าเป้าเล่าต่อ
คอลลาเจนแพงไหม
คอลลาเจนแพงดิป้าเป้าเขาบอกว่าช่วย
เออเขาบอกว่ากินแล้วหายใช่
รักษาข้อเข่ากระดูก
ไอ้นะไอ้โฆษณาก็แก๊กก็แก๊กหายเนี่ย
คอลลาเจนก็กิน
กิน
แล้วหายไหม
ไม่หาย
ไม่ <laughs> แล้วไงต่อครับหลังจากน้ำมันงาดำยี่ห้ออื่นแล้วคอลลาเจน
มัน ก็ นอกจากไม่หายแล้วเนี่ยเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนที่จะมาเจอ
อ่า
แซฟเนี่ยงาดำของแซฟเนี่ย
ครับ
มันเนื่องจากเราไม่กินยาแล้วไงยามันหมดก็ไม่ไปซื้อแล้วไง
ครับครับ
มันก็จากขาขึ้นเข่ามานี่ใช่ไหมขึ้นสะโพกขึ้นไปหลังขึ้นหัว
ครับ
มันปวดจนตอนเนี้ย ยืนไม่ได้แล้ว
คือก่อนที่จะมากินของแซฟเนี่ย
ใช่2 อาทิตย์
มันปวดจนยืนไม่ได้
คือเข่ามันปวดอยู่แล้วเดิมแต่ตอนหลังเนี่ยมันปวดจน
ครับ
ลาม
กระทั่งว่า
มันขึ้นมาที่สะโพก
ขึ้นหลัง
ล้าวมาหลังไปต้นคอ
ใช่ ใช่ปวดหมดเลย
โอ
ปวดหมดเล้ยทีนี้ก็คิดจะขายวัวแล้วมันไม่ไหวไง
ครับ คิดจะขายวัวเลยเหรอป้าเป้า
<laughs> มันไม่ไหวแล้วไง
ครับผม
ก็ เรียกว่าประเภทนอนเนี่ยนะ
อ่า
จะนอนก็ต้องเท้าแล้วนอนพอจะลุกก็ต้องกระเถิบตัวเนี่ยไปใกล้ๆฝา
อ่าครับ ครับผม
แล้วก็ดันโต๊ะแล้วก็เหนียว
ต้องหาอะไรดึงตลอด
ใช่ต้องดันแล้วก็ดึง
เพราะมันลุกไม่ไหว
ไม่ได้มันเจ็บมากแต่พอยืนแล้วก็แล้วกัน
เพราะ ครับผม
ก็เดินไปได้แต่ว่าสะเทือนไม่ได้นะ
ครับ
เดินตกหลุมตกร่องไปแป๊บทันทีแล้วก็ต้องยืนแบบเจ็บทันที
อ๋อเจ็บทันที แล้วหลังจากที่ปวดขนาดนั้นทนไม่ไหวขนาดนั้นแล้วมารู้จักน้ำมันงาดำsapp888เพราะว่า
น้องวินัยเนี่ยเป็นน้อง
ครับ น้อง
อยู่มีสะใภ้เขาก็ไปเยี่ยม
ครับผม ไปเยี่ยม
พอดี
อ่า
เราก็กำลังปวดอยู่มากเลยพอดีเขาก็ไปเยี่ยมพอดีแล้วเขาก็บอก
ครับ
ปวดอย่างเงี้ยลองงาดำนะแต่บอกโอ๊ยไม่เอาหรอกโอ้
กินมาเยอะแล้วไง
พวกเขาก็เอามาให้กินเยอะแยะเขาก็เอามาทุกครั้งแหละบอกมาอีกแล้วงาดำอันเก่ายังอยู่เลย
อ่า ไอ้ที่กินไม่หายเนี่ยนะ
ไม่หาย
เราก็ไม่เอา
ไม่เอาเขาก็เอาเถอะนะลองดู
ครับผม คือตื้อหน่อย
ไม่ต้องซื้อเยอะไอ้ความอยากหายไง
ครับ อ่า
แล้วเขาก็บอกว่างาดำของเราเนี่ยมันเข้มข้นนะมันสกัดเย็นนะ
ตัวนี้นะ
มันตัวเนี้ยมันดีนะเราก็มองแล้วมันก็เราก็หลอกเดิมแล้ววะ
อ่า เราก็คิดว่ายังไม่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เพราะว่าอันเก่ามันก็กินอยู่
ครับผม
หมดไปก็ไม่สั่งเพราะมันไม่หายไงเลิกอะเลิกหมด
ครับผม แล้วมาเริ่มต้นกินวันไหนครับป้าเป้า
เข้าไปหาวันหวยออกพอดีไอ้ต้นรายการเราจะพูดเรื่องหวย
วันที่ 16 กุมภา
16 กุมภา
เขาเอาน้ำมันงานี้ไปให้เราเริ่มกิน
ใช่ เย็นเลยเข้าไปจนบ่าย 3 โมงแล้ว
ไปประมาณ
วันที่16ก็กินเย็นไป4 เม็ด
กินไป4 เม็ด
ก็ยังปวด
ยังปวด
เอาก็เขาบอกว่ากล่องนึงมันมี60 เม็ด
ครับผม
1,250 บาทเราก็บอกราคามันจับต้องได้
ครับผม ราคาก็ไม่แพง
ไม่แพง
ป้าเป้าถือไว้
จับต้องได้
พอกินไป เย็นวันที่16
ที่กินเนี่ยกินเพราะเกรงใจเขา
กินเพราะเกรงใจด้วย
เกรงใจสิคุณ โดนด่าไปเยอะแล้ว
อ๋อ
จริงๆแล้วก็เอามาให้เรื่อยก็ไม่หายไง
คือกินเพราะเกรงใจกินไปตั้งแต่เย็น16
16 4 เม็ด
16 4 เม็ด
17 เช้า4 เม็ด
17เช้าอีก4 เม็ด
17 ก่อนนอน4 เม็ด
อีก4 เม็ด
18 เช้า4 เม็ด
18เช้า4 เม็ด
18 เย็น4 เม็ด
18เย็นอีก4 เม็ด
วันที่19เช้าลุกเฮ้ยทำไมไม่เจ็บ
เดี๋ยวนะป้าเป้า
งง
16 17 18 3 วัน
ถูก
2 วันครึ่งด้วย
3 5 มื้ออ่ะ
แล้วพอวันที่19ลุกขึ้น
5 มื้อ ลุกจากที่นอน
จากที่ต้องดึง
คือปกติลุกแล้วมันจะเจ็บใช่ไหม
ต้องเท้า
ที่พอเรายกตัวขึ้นเอ๊ะทำไมมันไม่เจ็บ
อยู่ดีๆไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเฉยเลย ลุกขึ้นยืน
อ่า
ไม่ต้องเหนียวไม่ต้องดันแล้วลุกเลย
แล้วไปให้อาหารวัวไหมวันนั้นน่ะ
ไป
ก็ไปด้วย
ก็ยังไม่คิดเพราะตอนนั้นงานมันเยอะไง
อ่าก็ไม่คิดว่า
พอเท อาหารวัวเทอาหารกระต่ายเสร็จเรียบร้อยก็ก้มกวาดคอกกระต่ายเอ๊ะทำไมวันนี้ก้มแล้วมันไม่เจ็บ
ครับ ครับ อืม
ก็ยังไม่ได้นึกอะไรเพราะตอนนั้นงานมันเยอะไง
คือยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อไม่ได้คิดถึงงาดำด้วยแต่แปลกใจว่าวันนี้มันไม่เจ็บ
อืม ครับผม จากหลังจากกินไปเพียงแค่2 วันครึ่งนะ
ห้ามื้อห้ามื้อ
ครับผม
ก็ทีนี้ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานไปโรงเรียน
ครับ
ปกติขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะต้องหลบหลุมสุดฤทธิ์
เพราะว่าถ้ากระเทือนหลุมเจ็บเลยอืม
กระเทือนปั๊บขึ้นเลย แล้วเวลาจะขึ้นรถยนต์ขับเองนะ
ครับ ครับ
จะขึ้นไปนั่งตรงขับเนี่ยก็ต้องเหนี่ยวประตูเหนี่ยวเบาะ
เพื่อให้มีที่ประคองเรา
พอจะ เพื่อจะให้ไม่ให้เจ็บหลังเพราะ2 อาทิตย์หลังเนี่ยมันเจ็บมาก
ครับผม ครับผม
พอจะลงก็ต้องเหนี่ยวอีก
ครับผม
ทรมานมากแล้วขับรถไปนิดนึงมันก็จะลงไม่ได้อ่ะ
ครับผมแต่พอ แต่พอวันนั้นกินไปวันที่19ปุ๊บ
พอไปส่งหลาน
ครับ
มอเตอร์ไซค์เบรกไม่ทันมันมีไอ้ลูกระนาดอ่ะ
ครับผมเบรกไม่ทัน
ปึ๊บเฮ้ยไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
แต่นี่นึกแล้วเอ๊ะถ้ามอเตอร์ไซค์กระเทือนไม่เจ็บเนี่ยมันแปลกแล้ว
ครับผมเพราะปกติมันเจ็บตลอด
ใช่เพราะเดินเนี่ยโอเคมันอาจจะเจ็บน้อยอะไรเงี้ยเราไม่นึก
อืม อืม
ข้างหน้ามีลูกนึงไม่เบรกแล้วว่าเอาเลย
ครับผม
ปึ้ง ไม่เจ็บ
อ๋ออันนี้ลองเลย
ลองเลย ไอ้ลูกแรกอ่ะมันกระเทือนเพราะเจ็บเพราะว่ามันเบรกไม่ทัน
เออ อ่า
แต่ไอ้ลูกหลังเนี่ยเลเลย
นี่กะลองเลย
ลองเลยปึ้ง
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเว้ย
ครับผม
ขับมอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านติ๊มมาเดี๋ยวนี้เลยมาหา
โทรหาคนที่เอางาดำ
ใช่
แซ่88ไปให้เนี่ยนะ
มาเดี๋ยวนี้เลย
ครับ
ไอ้นี่มีอะไรหายเจ็บเอาน้ำมันงาดำมาให้หน่อย
เหรอครับ
ใช่
ป้าเป้าแปลกใจไหมตอนนั้นนะ
แปลกใจมากเพราะว่าคนกินยามาเยอะกินน้ำมันงามาก็เยอะ
ครับ
แล้วมันไม่ใช่หายแบบนี้คือมันหายคือไม่เจ็บเลยไง
ครับผม อ๋อ
แต่ว่าเข่าเนี่ยที่เป็นมา 5-6 ปีเนี่ยมันก็ยังตึงๆอยู่
แต่ดีขึ้นมาก
แต่คือมันไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บ
มันดีตรงมันไม่เจ็บ
อืม
ไอ้ตึงอะมันต้องมีมั่งแหละ
เชื่อไหมครับว่าเป็นเพราะน้ำมันงาดำของsapp888ครับป้าเป้า
โอ้ยเชื่อมาก
เชื่อมากเลย
พอเชื่อปุ๊บโทรให้เขามาหาปุ๊บ
ครับ
หน้าเพื่อนหน้าญาติเนี่ยลอยไปหมดเลยไอ้อาการเนี่ยมันเยอะวัยเนี้ย
คนที่เจ็บเข่าเนี่ยนะ
ไอ้วัยเนี้ยมันเยอะ
อยากจะเอาไปช่วยคนไปแนะนำให้หายป่วยไป
ไม่ได้คิดอะไรเลยอยากให้หายเจ็บเหมือนเราแค่นั้น้เองไปเลยพอวันที่16วันรู้สึกจะเป็นวันศุกร์
โอ ครับผม ครับ ครับ
พอหลังจากหายแล้วอะเนาะ
ครับ
วันอาทิตย์จำไม่ได้แล้ววันอะไร
ครับ
ติ๋มเอาน้ำมันงามาให้หน่อยเอามาเยอะๆเลย
ครับ อืมซื้อเลย
ไปโคราชเลย
ครับผม
นู่นคนนู้นก็เจ็บคนนี้ก็เจ็บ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 
เอาไปให้เขาเลย
แล้วที่พูดไปก็คือ เขาก็เหมือนเราอะคือไม่เชื่อ
ครับ ครับครับ
ปรากฏว่าขอ3 วันเรา2 วันครึ่งใช่ไหม
อ่า
3 วัน
เราบอกเขาเลย
3 วันถ้าคุณไม่หายเอามาคืน
ขอ 3 วัน โอ้เราการันตีให้เลย
คืนตัง 1,250 บาทให้เลย เอาหน้าประกันเลย
ประทับใจแค่ไหนครับป้าเป้าลองบอกความรู้สึกหน่อย
มาก มากมากมากคือพอมันประทับใจปุ๊บมันอยากบอกเลยอะอยากบอกใครๆเลยว่าเรานึกถึงเพื่อน
กินน้ำมันงาดำsapp888ตัวนี้
ใช่แล้วพอไปแต่ละคนก็จะเหมือนเรา
ครับผม
ไม่เอา
ครับ
กินยี่ห้ออื่นมาเยอะแล้ว
ครับ
มันก็เหมือนกันแหละ
ครับ
เราก็บอกขอ3 วัน
ขอ3วันการันตี
3 วันเอาตัวเองเข้าแรกเลยเพราะตัวเอง2 วันครึ่งแล้วมันเจ็บมากเป็นมากเป็นมา6
ครับ
ปีแล้วมันหายเจ็บก็เลยบอกขอ3
ครับ ครับ
วันพอ
ตอนนี้ได้ไปช่วยคนที่เป็นโรคเดียวกับเราเยอะแยะมากมายรู้สึกปลื้มใจไหมป้าเป้า
ดีใจสิได้ตังค์ด้วย
และเราได้ตังค์ด้วยและเราก็หายด้วย
หายด้วยที่สำคัญคือเราหายด้วยไง
โอ้โหสุดยอดมากครับท่านผู้ชมครับนี่คือความรู้สึกนะครับของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับsapp888นะครับก็คือตัว
ดีมากดีมาก
Black Sesame Oil นะครับน้ำมันงาดำแล้วก็ยืนยันด้วยตัวเองเลย
ใช่
นี่มาโฆษณาไหมลองบอกท่านผู้ชมดู
เปล่ามาบริษัทวันนี้ไม่ได้มา ว่าจะมาพูดตรงนี้เลย
ครับผม
มาเพราะว่าตื่นเต้นลูกชายเขาก็เป็น แล้วเขาก็ยังไม่ค่อยเชื่อ
มาเพราะอยากมาเอง
มาเองปกติเขาชวนจะไปไหนเลยเพราะงานมันเยอะ
ครับผม
ชวนลูกชายมา
ครับ
จะมาซื้อของไม่ได้จะมาตรงนี้เลยแต่ว่า
ครับ
นะมันประทับใจ
สุดยอดมากครับป้าเป้าเดี๋ยวก่อนจบผมอยากให้ป้าเป้าโชว์หน่อยได้ไหม ที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาป้าเป้าจะลุกแบบเนี้ยครับนั่งอยู่แบบเนี้ยจะลุกเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ดัน
ต้องนั่งเก้าอี้อยู่เนี่ย
ต้องดัน ถ้านั่งเก้าอี้อยู่ต้องแบบนี้
ต้องดันให้มันขึ้น
ไอ้นี่ดันไอ้นี่ดันขึ้นอย่างนี้ถ้านั่งเก้าอี้นะ
อ๋อแล้วถึงจะยืนได้
แต่ถ้ามีไอ้ตรงนี้ด้วยก็จะเจ็บน้อยหน่อย
อย่างสมมติถ้าผมยืนอยู่แบบนี้ก็
สมมติคุณเป็นขวา เขาก็จะอย่างนี้
นี่ค่อยๆแบบนี้
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อครับ
แล้วก็ต้องตั้งท่าก่อน
ถึงจะเดินได้
จะเดินได้
ไหนลองนั่งครับแต่หลังจากทานน้ำมันงาดำsapp888ไปแล้วไหนลองยืนให้ดูหน่อยครับ
นี่
นี่การันตีเลยไหมว่าเรื่องจริง
นี่แม่ ใช่เรื่องจริงแล้วก็เดินแบบ
ขยับได้เลย
ไม่กระเพกแต่ว่าถามว่าตรงนี้หัวเข่าตรงนี้มันตึงแต่ว่าเจ็บไหมไม่เจ็บเลย
เพราะกินไปเพียงแค่2 วันครึ่งเองอะไหนลองเดินมาหน่อย
นี่
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
นี่ครับสบายมากเลย
ใช่ ดีมาก
โอ้โหอ่ะป้าเป้า อยากจะให้เชิญชวน
แล้วจะนั่งก็นั่งไม่ได้มันเจ็บต้องจะ
แต่ตอนนี้
นั่ง ได้ลุกได้เดินได้
ไม่มีเจ็บเลย
วันนั้นขับรถไปโคราช ไม่ต้องเหนียวแล้วนั่งรถขับรถ2
ครับผม
ชั่วโมงค่อยปวด
ครับผม ป้าเป้าไหนลองเชิญชวนหน่อยครับสำหรับคนที่เป็นโรคนี้อยู่อยากจะให้มากินน้ำมันงาดำของsapp88ลองบอกหน่อยครับความรู้สึกของเรา
ก็จริงๆเลยนะคะ ถ้าไม่โดนกับตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถจะพูดตรงนี้ได้
ครับ
แล้วคนในวัย73 74เนี่ย ถึงไม่ทำงานหนักมันก็จะเป็นเอง
ครับ
คือเขาเรียกว่าโรคกระดูกเสื่อม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่ทานอะไรมาเยอะแยะแล้วเนี่ยมันไม่หายแต่พอมาทานน้ำมันงาของแซ่88แล้วมันหาย
ครับ ครับ ครับ
อย่างน้อยเนี่ย ปัจจุบันทันด่วนเลยคือหายเจ็บทันที
อืม
แล้วกินไปเรื่อยๆไอ้ที่ว่ามันกระดูกไม่ดีอะไรเงี้ยเราคิดว่านะมันจะดีขึ้นทุกวันทุกคืน
ครับผม
มันจะหายเจ็บคือคนเราเนี่ยถ้ามันเจ็บใช่ไหมมันก็ไม่มีความสุข
ครับผม
แต่พอมันหายเจ็บแล้วมันมีความสุข
อย่างเช่นวันนี้มากรุงเทพได้แล้วไม่มีอาการเจ็บ
ใช่ ไม่มี
โอ้ขอบคุณป้าเป้ามากนะครับที่วันนี้มาช่วยแชร์ผมมอบน้ำมันงาดำ
ค่ะ แล้วขอบคุณแจ๊88เหมือนกันที่ทำให้เราหายทรมาน
ครับวันนี้ผมมอบน้ำมันงาดำนะครับไว้ให้ป้าเป้าดูแลรักษาหัวเข่าฟรีหนึ่งกล่องนะครับ
โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะ
ครับเอาละครับ
เหมือนได้ทอง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้นะครับเป็นแค่เคส